แชร์ประสบการณ์ความคิดความเห็นนะครับ เกี่ยวกับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับ หัวข้อ topic วันนี้แชร์มาว่านะครับ ยายอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับ ลงทะเบียนไม่สำเร็จด้วย แล้วก็โทรศัพท์พังเน็ตไม่มีจึงไม่สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก่อนไปดูความคิดความเห็นนะครับ ของแต่ละท่านอัปเดตกันเล็กน้อยนะครับ เกี่ยวกับเงินดิจิทัลเฟสสามนะครับ แล้วก็ตัวกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเนาะนะครับ ในเฟสสามนั้นนะครับ จะแตกต่างจากเฟสหนึ่งกับเฟสสองอย่างชัดเจนเลยก็คือจะเป็นในรูปแบบของเงินดิจิทัลนะครับแล้วนะ จะไม่ใช่เงินสดอีกต่อไปนะครับ เพราะนั้นจะไม่ได้โอนผ่านบัญชีแน่นอน จะเข้าใช้บริการผ่านแอปพลิเคชัน หรือเรียกว่าซูเปอร์แอปก็ได้นะครับ ซึ่งกำลังตอนนี้กำลังทดสอบระบบอยู่นะครับ ซึ่งจะมีการใช้จ่ายนะครับผ่านแอปนั้น แล้วก็ใช้จ่ายแบบในรูปแบบเหมือนกระเป๋าตังค์เมื่อก่อนนั่นแหละนะครับ เวลาจ่ายร้านค้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะ กระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะ จะไม่สามารถเบิกมาได้ เพราะนั้นเดี๋ยว ใช้จ่ายกับร้านค้าหรือรายละเอียดอย่างไร คงจะมีประกาศตอนใกล้ๆเปิด ส่วนในของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลนะครับ เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนเพื่ออำนวยความสะดวก โดยคาดว่าจะสามารถเริ่มดำเนินการนะครับ ใกล้เคียงกับช่วง จ่ายเงินเฟสสามนะครับ หรือช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคม หรือต้นเดือน หรือช่วงเดือนเมษายนนะครับ หกแปด นะครับ ในเร็วๆนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดให้ออกมาแหละว่าผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ จะเปิดให้ลงทะเบียนที่ไหนอย่างไรนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่ไปลงทะเบียนได้นะ ผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ มานะครับ เข้าสู่เนื้อหา มีคนแชร์มาว่านะครับ ยายอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับ ลงทะเบียน ไม่สำเร็จนะครับ โทรศัพท์ก็พังเน็ตก็ไม่มียายอยู่คนเดียวนะครับ ลูกหลานก็ไม่ได้อยู่ด้วย ยายก็อยากขอโอกาสจากรัฐบาล เพราะเงินหมื่นสำคัญกับยายมากๆเลยนะครับ และหลายท่านเป็นในแนวเป็นแบบเดียวกันเลยนะ คนที่ไม่ได้นะครับ เอ่อ เงินตัวโครงการนี้นะ ก็มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ ใน เฟสสอง นะ แต่ไม่ได้เพราะเพียงว่าไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ผ่านแอปทางรัฐมานะครับ คนนี้ก็บอกว่าอายุ หกสิบสอง นะครับ ทำไม่เป็นให้ลูกทำให้เขาก็ทำไม่สำเร็จ ลงไม่ทัน รัฐบาลน่าจะหาทางช่วยเหลือ ไม่ใช่ตัดสิทธิ์คนแก่ที่ไม่รู้เรื่องนะครับ เห็นด้วยนะ ก็ไม่ควรจะไปตัดสิทธิ์ ลุงลุงป้าป้านะครับ ลุงนะอายายนะครับ ป้าป้าต่างๆลุงขึ้นเลขสามแล้ว แต่พอครั้งต่อไปเขาบอกว่าปิดการลงทะเบียนแล้วนะครับ รัฐบาลช่วยด้วยเถิด เงินก็ไม่มีใช้แล้วนะ นะครับ ขึ้นเลขสามนี่อายุเท่าไหร่เนาะ นะครับอายุหกสิบห้าปีไม่มีบัตรคนจนไม่มีบัตรอะไรเลยนะครับอยากได้ อยากให้โอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีเบี้ยยังชีพเลยค่ะเพราะทำแอปทางรัฐไม่ทันเพราะไม่มีโทรศัพท์แต่ตอนนี้ซื้อมาเครื่องมือสองค่ะรอรัฐบาลอยู่นะครับรอรัฐอยู่นะเห็นไหมบางคนก็ เอ่อพอเห็นคนได้เฟสสองกันก็เริ่มซื้อ ตัวโทรศัพท์มานะครับหวังว่าจะลงแอปพลิเคชันหวังว่าจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนใหม่ นะครับก็หวังจะเห็นเหมือนกัน อายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะนะครับลงทะเบียนไม่สำเร็จควรได้สิทธิผู้สูงอายุ รัฐให้ลงทะเบียนที่ธนาคารง่ายสุดอ่ะรอ ในกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับในกลุ่ม non smartphone ดูนะครับว่า จะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ คงไม่ได้เร็วๆนี้หรอกนะครับอาจจะเป็นปลายเดือนหน้านะครับหรือช่วงเดือนเมษายน นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับท่านเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามาหน่อยนะครับว่าเห็นต่างเห็นด้วยอย่างไรแล้วก็อยากให้ทำอะไรอยากให้เสนอแนวทางแบบไหนนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA REVIEW เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ